สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 314 ปัจจุบันวันที่ 13 เดือน 9 ปี 64 อาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไล่ตอบทีละคำถามนะครับบางทีคำถามเข้ามาวันหนึ่ง 50-60 คำถามนะครับมันก็เลยทำให้ช้าไปประมาณเดือนกว่านะครับอาจจะ2เดือนแล้วด้วยนะครับเนี่ยเพราะว่าวันนี้ผมบันทึกคลิปเนี่ยวันที่ 10 เดือน 11 ปี 64 แล้วนะครับคำถามถามว่าดิฉันอายุ 58 ปีใช้สิทธิประกันสังคมมาตรา 39 และดิฉันจะกลับเข้าทำงานบริษัทเอกชนในเดือน 1ไม่ใช่เดือน 1 วันที่ 1 เดือน 11 ปี 64 และใช้สิทธิประกันสังคมมาตรา 33 เดิมแรกเข้าประกันสังคมมาตรา 33 ตั้งแต่ 2538 และทำงานบริษัทเรื่อยๆและลาออกมาต่อมาตรา 39 จะสอบถามอาจารย์ว่าถ้าเริ่มทำงานนับจากวันที่ 1 เดือน 11 64 ทำต่อเนื่องไปอีก 6 ปี 31 เดือน 12 ปี 70 และไม่ประสงค์จะประกันตนเองมาตรา 39 ดิฉันจะใช้สิทธิ์ บำนาญชราภาพได้ไหมคะและดิฉันจะได้ในอัตราเดือนละเท่าไหร่ขอทราบวิธีคำนวณด้วยค่ะ ถ้าทราบวิธีคำนวณเนี่ยพอบอกได้แต่ถ้าถามว่าอัตราเดือนละเท่าไหร่เนี่ยคงบอกไม่ได้เพราะว่าคุณไม่ได้ให้ข้อมูลในเรื่องของฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายมา จริงอยู่ครับคุณบอกว่าคุณกลับไปเป็นมาตรา 33 มาตรา 33 นี่แหละตัวยุ่งยากในการคิดคำนวณฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายเพราะมาตรา 33 เนี่ย มันเป็นฐานอะไรได้มากมายหลายฐานเลยครับต่ำสุด 1,650 บาทสูงสุด 15,000 บาท คุณต้องบอกมาด้วยว่า ใน 60 เดือนสุดท้ายคุณมีค่าจ้างเดือนละเท่าไหร่ จึงจะรู้ฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายดังนั้นผมบอกวิธีคิดให้คุณไปคิดเอาเองก็แล้วกันนะครับ คือถ้าคุณมั่นใจครับว่าคุณเป็นผู้ประกันตนมาโดยตลอด โดยไม่ต้องสนใจครับว่าจะเป็นมาตรา 33 หรือมาตรา 39 แต่ให้คุณนับรวมกันเลยครับทั้งมาตรา 33 และมาตรา 39 และให้คุณตั้งต้นมาตั้งแต่เดือนมกราคม 2542 ครับคุณมีการนำส่งเงินสมทบมาแล้วกี่เดือน ตั้งแต่มกราคม 2542 มาเลยนะครับ ส่งมาแล้วกี่เดือนทั้งมาตรา 33 มาตรา 39 รวมกัน ถ้าคุณส่งถึง 180 เดือนนั่นคือคุณได้ 20% ถ้าคุณเกิน 180 เดือนมาทุกๆ 12 เดือนคุณจะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น 1.5 ถ้าสมมุติว่าเอาณปัจจุบันนะครับถ้าคุณเนี่ยเป็นผู้ประกันตนโดยไม่เคยขาดเลยนะครับคุณบอกว่าเข้างานตั้งแต่ ปี 38 ถ้าเป็นในกรณีที่คุณออกจากงานแล้วคุณเข้ามาตรา 39 เลยแล้วก็คุณก็ออกจากมาตรา 39 เนี่ยหรือสรุปง่ายๆว่าคุณไม่เคยเว้นว่างนั่นแหละ ถ้านับตั้งต้นมาครับภายหลัง 31 ธันวาคม 2541 หรือว่าตั้งแต่เดือนมกราคม 2542 มาจนถึงวันนี้นะครับ ปีนี้ 2564 นะครับ ลบด้วย 2542 ก็ผ่านมาแล้ว 22 ปีนะครับ 22 ปี คุณจะบวกไปอีก 6 ปีถ้าสิ้นปี 70 ก็จะเป็นอีก 7 ปีนะครับ อีก 7 ปี บวกไปอีก 7 ปีนี้ผมคิดคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็น 29 ปีนะครับ 29 ปีก็ต้องดูว่าเกิน 15 ปีหรือว่า 180 เดือนมาทั้งหมด กี่เดือนนะครับ ก็ 29 ลบด้วย 15 ก็เป็น 14 ปีก็คูณ 1.5 ไป นะครับ ก็เพิ่มมา 21% ก็ 21 ไปบวกด้วย 20 ก็เป็นทั้งหมด 41% คุณจะได้อยู่ที่ประมาณ ร้อยละ 41 ของฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะครับ บางทีอาจจะไม่ร้อยละ 41 ครับ แต่จะอยู่ที่ระหว่างนี้แหละ เพราะผมไม่แน่ใจว่า ถ้าในข้อมูลที่แท้จริงของคุณนั้นน่ะ คุณมีการเว้นหรือเปล่า เพราะว่าการเว้นไปเดือนเดียวแล้วคุณไปหยุดลง 31 ธันวาคมปี 70 เนี่ย เปอร์เซ็นต์มันจะต่างกันอยู่ประมาณ 1.5 แต่ถ้าคุณไม่เว้นเลยเนี่ย มันก็จะเป็น 41% แต่ถ้าคุณเว้นมีการเว้นนะครับ ก็เท่ากับว่าคุณมีช่องว่างแล้วไปจบ 31 ธันวาคม 70 เนี่ย มันก็ จะไม่ทำให้เปอร์เซ็นต์มาถึง 41 นะครับ เพราะว่า มันยังไม่ถึง 12 เดือนนะครับ ยังไม่ถึง 12 เดือนก็ต้องลบไปอีก 1.5 ดังนั้นถ้าไม่ใช่ 41 ก็ 39.5 อยู่ประมาณนี้แหละครับ ของฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย สิ่งที่คุณจะต้องไปหาและเอามาคำนวณ ออกมาจาก 39.5 หรือว่า 41% เนี่ย ก็คือฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของคุณนะครับ ถ้าคุณฐานค่าจ้าง 15,000 บาท คุณก็ ไปหา 39.5 หรือว่า 41% ของ 15,000 นะครับ หรือฐาน 10,000 ก็เหมือนกันครับ 39.5 หรือ 41% ของฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย แต่ว่าคุณต้องคิดฐานค่าจ้างเฉลี่ยก่อนนะครับ ถ้าเป็นกรณีที่ค่าจ้างคุณเท่ากันทั้ง 60 เดือนเลย อันนี้คิดไม่ยาก ก็เอาตัวนั้นมาได้เลย ขอแค่ มันมีจำนวนอย่าเกิน 15,000 ก็พอ ถ้าเกิน 15,000 เนี่ย ก็ใช้ 15,000 แต่ถ้าไม่ถึง 15,000 ก็ต้องเอาตามจริงนะครับ ถ้ามันเท่ากันทุกเดือนหยิบมาได้เลย แต่ถ้าแต่ละเดือนนั้นไม่เท่ากันนะครับ บางเดือน 10,000 บ้าง บางเดือน 12,000 บางเดือน 13,000 เนี่ย คุณต้องเอามาทั้งหมด 60 ตัว แล้วมาหารด้วย 60 ก็จะเป็นฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของคุณ แล้วก็มาหาดูครับว่า 39.5 หรือ 41% ของฐานนั้น มันจะออกมาเป็นตัวเลขเท่าไหร่ครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ